เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ที่ข้อที่8นะครับจากแผนภาพต้นใบที่กำหนดให้นะครับข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องเนาะข้อที่1ข้อมูลชุดนี้ไม่มีฐานนิยมข้อที่2มัธยฐานมากกว่าฐานนิยมอยู่1ข้อที่3ฐานนิยมมากกว่ามัธยฐานอยู่1 4มัธยฐานเท่ากับฐานนิยมเท่ากับ62 5มัธยฐานเท่ากับฐานนิยมเท่ากับ61นะครับ ก็เราจะเห็นว่าตัวช้อยเนี่ยมันพูดถึง2อย่างนะครับก็คือฐานนิยม นะครับฐานนิยมกับ มัธยฐาน โจทย์พูดถึง2อย่างนี้นะครับ แสดงว่าข้อนี้เนี่ยเกี่ยวกับสถิติแน่นอนนะครับ ใครไม่รู้จักฐานนิยมหรือมัธยฐานเนี่ยเวลาอยู่ในห้องสอบก็ข้ามไปได้เลยเนาะเราอย่ามาเสียเวลานะครับ ก็ฐานนิยมเนี่ยก็คือข้อมูล ตัวที่ ซ้ำ บ่อยที่สุดนะครับข้อมูลที่ซ้ำบ่อยที่สุดแล้วกัน ข้อมูลที่ซ้ำบ่อย ที่สุด นะครับตัวอย่างเช่น 1เอาเป็น1 2 3 3 4 4 4แล้วก็5อย่างนี้เนี่ยฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้นะครับ จะมีค่าเท่ากับ4นะครับเท่ากับ4เพราะว่า4เนี่ยมีการซ้ำกันถึง3รอบนะครับ3เนี่ยซ้ำกันแค่2รอบเนาะจะสู้4ไม่ได้นะครับ4เนี่ยซ้ำกันถึง3ครั้งฐานนิยมเลยตอบ4เนาะ หรือว่าถ้าข้อมูลเนี่ยมันไม่ซ้ำกันเลย ข้อมูลชุดนั้นก็จะไม่มีฐานนิยมนะครับเพราะว่าฐานนิยมคือข้อมูลที่ซ้ำบ่อยที่สุดถูกไหมถ้ามันไม่ซ้ำกันเลยสักตัวเนี่ยก็คือไม่มีนั่นเองนะครับ ส่วนมัธยฐานเนี่ยคือ ข้อมูลนะครับ ข้อมูล ตัวที่นะครับ n บวก1ส่วนด้วย2นะครับ อันนี้ต้องย้ำว่า ข้อมูลนะครับข้อมูลตัวที่หมายความว่า เราพูดถึงตำแหน่งนะครับไม่ได้พูดถึงค่าของมันเนาะหมายความว่า n บวก1ส่วน2เนี่ย ไม่ใช่ค่าของมัธยฐานนะครับ ไม่ใช่ค่าของมันเนาะ แต่คือตำแหน่งของมัน คือ ตำแหน่ง นะครับ หลายคนเนี่ย เขียนนะครับเขียนว่า มัธยฐาน นะครับ เท่ากับ n บวก1ส่วน2อย่างนี้เนี่ยผิดนะครับผิดมากๆเลยนะครับเพราะว่าการที่เราเขียนอย่างนี้เนี่ยทำให้เราเข้าใจผิดว่า ค่าของมัธยฐานคือ n บวก1ส่วน2แต่จริงๆแล้ว n บวก1ส่วน2ไม่ใช่ค่าครับแต่มันคือตำแหน่งของ ข้อมูลนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่หลายคนจะผิดเนาะเกี่ยวกับเรื่องมัธยฐานก็คือ ต้อง เรียงข้อมูลก่อนเสมอนะครับ เรียงข้อมูล จาก น้อย ไปหามากก่อน เสมอ เสมอนะครับตรงนี้ต้องย้ำว่าเสมอ นะครับถ้าเราไม่ได้เรียงเนี่ยผิดแน่นอนพี่บอกเลยนะครับ ก็ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเช่น โจทย์กำหนดให้1 11 6 13แล้วก็8อย่างนี้เนี่ย หลายคนนะครับแบบแรกที่ผิดเลยนะครับ เนี่ย ผิดแบบที่1นะครับที่ส่วนใหญ่จะผิดกันเลยก็คือ อันนี้มีข้อมูล5ตัวถูกไหม5ตัว ก็คือ n เท่ากับ5นะครับ เขาก็ท่องว่ามัธยฐาน เท่ากับ n บวก1ส่วนด้วย2ก็เลยตอบ5บวก1ส่วน2ก็เลยตอบ3อย่างนี้เนี่ยผิดเลยนะครับเพราะว่า n บวก1ส่วน2ไม่ใช่ค่าแต่เป็นตำแหน่งเนาะ ส่วนผิดแบบที่2เนี่ยก็คือ เขารู้แล้วว่ามัธยฐานคือตำแหน่งนะครับ5บวก1ส่วน2ถูกไหมคือตัวที่3เราก็เลยนับ1 2 3ตัวที่3ก็คือ6ก็เลยตอบ6นะครับอย่างนี้ก็ผิดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าลืมเรียงข้อมูลนะครับ ลืมเรียงข้อมูลอันนี้ก็ผิดเนาะอันนี้คือ หลักๆ2อย่างที่คนส่วนใหญ่ผิดนะครับ ก็ขั้นแรกที่เราต้องทำเนี่ยก็คือเรียงข้อมูลก่อนถูกไหม เนี่ย เราเอาตัวนี้มาเรียงก่อนนะครับ1 6ตามด้วยอะไรทำด้วย8ถูกไหม11แล้วก็13เนาะต้องเรียงข้อมูลอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เราจะได้ว่า มัธยฐานนะครับ คือตัวที่ n บวก1ส่วน2นะครับอันนี้จริงๆอันนี้เราทำถูกแล้วนะครับ5บวก1ส่วน2ก็คือ3นะครับตำแหน่งที่3เนาะ แล้วก็นับนะครับ1 2 3 4 5ตำแหน่งที่3ก็คือตัวนี้นะครับ ตำแหน่งที่3เนาะ ค่าคือ8นะครับ ก็เลยมัธยฐานก็เลยตอบ8เนาะของตัวนี้นะครับ ก็ทีนี้เราเข้าใจฐานนิยมกับมัธยฐานแล้ว เราก็ต้องมาอ่านแผนภาพนะครับต้นใบให้เป็นเนาะแผนภาพต้นใบเนี่ยมันจะเกิดจาก2ส่วนนะครับก็คือ ส่วนแรกนะครับก็คือต้นนะครับส่วนนี้ด้านหน้าเนี่ยคือต้นนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยสี ที่แทนด้วยสีเขียวแล้วกัน สีเขียวก็คือใบนะครับ ต้นเนี่ย จะแทนด้วยหลัก10นะครับ ใบคือแทนด้วยหลักหน่วย นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวพี่มาขยายความให้ดูด้านล่างเนาะนี่พี่เอาตารางลงมาเขียนด้านล่างนะครับ ตรงนี้ ต้นนะครับ คือหลัก10ต้น10ใบหน่วยนะครับ ใบหน่วยเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยแผนภาพนี้เนี่ยมันคือแทนข้อมูลนั่นแหละ แต่ว่าเขาเขียนให้มันดู ง่ายขึ้นนะครับเนี่ยอย่างตรงนี้คือหลัก10นะครับ4 4ด้านหน้าเนี่ยคือหลัก10นะครับ แล้วก็หลัก10มาเขียนก่อนครับ4 4เป็นหลัก10นะครับส่วนหลักหน่วยตัวแรกก็คือ4นะครับ ข้อมูลตัวที่2นะครับ หลัก10ยังเป็น4เหมือนเดิมเนาะ หลักหน่วยคือ5นะครับ เนี่ย อ่านอย่างนี้เนาะเนี่ยแล้วก็อ่าน4หลัก10คือ4หลักหน่วยคือ4ก็เป็น44ตัวนี้ก็เป็น45นะครับ บรรทัดต่อไปก็เหมือนกันครับ5ถูกไหม5เป็นหลัก10หลักหน่วยก็คือ1ก็คือ51ตัวนี้ก็เป็น51นะครับตัวนี้ก็เป็น53เนาะแล้วก็มาเขียนนะครับ พี่เขียนเป็นสีเดียวกันนะครับ44ถูกไหม44 45นะครับ ตรงนี้51 51 53นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ6 61นะครับ61นี่1ซ้ำกันถูกไหมตัวต่อไปก็เป็น61นะครับตัวต่อไปก็62 64ตามด้วย68นะครับ ตัวนี้ หลัก10เป็น7เนาะ ตัวนี้ตามด้วย0ก็เป็น70นะครับตัวต่อไปเป็น71 72แล้วก็73นะครับ70 71 72แล้วก็73นะครับส่วนบรรทัดสุดท้ายก็คือนำหน้าด้วย8ตามด้วย1กับ2เนาะก็เลยเป็น81กับ82นะครับ ด้านหลังนี้เนี่ยคือข้อมูลจริงๆนะครับที่เราเขียนออกมาได้เนาะนี่เนี่ยคือข้อมูลจริงๆเนาะ ก็เราจะทำการหามัธยฐานกับฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้นะครับ ข้อดีของข้อมูลชุดนี้เนี่ยก็คือ เขาเรียงลำดับมาให้แล้วเนาะ เนี่ยถ้าเราอ่านจากทิศนี้ไปเนาะ เราจะเห็นว่าเนี่ยมันเรียงลำดับมาแล้วหมดเลยเนาะ ตามทิศทางที่พี่ลากไปเนี่ย มันเรียงลำดับมาหมดแล้วเนาะทำให้เวลาเราหามัธยฐานเนี่ย เราไม่ต้องมานั่งเรียงข้อมูลใหม่ตั้งแต่เริ่มนะครับ เราสามารถหาตำแหน่งที่ n บวก1ส่วน2ได้เลยนะครับ ก็เราหามัธยฐานก่อนก็ได้ครับ มัธยฐาน คือ ตัวที่ n บวก1ส่วนด้วย2ถูกไหมซึ่ง n เนี่ยคือจำนวนตัวทั้งหมดนะครับแล้วก็นับจำนวนตัวครับตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8เราต้องนับนะครับนับเรียงจากน้อยไปมากด้วยนะครับ12 13 14 15 16แล้วก็17นะครับเราจะเห็นว่ามันมีข้อมูลทั้งหมด17ตัวนะครับแล้วก็มาแทนค่าครับ n บวก1ส่วนด้วย2ก็จะเท่ากับตัวที่17บวก1ส่วนด้วย2ถูกไหมก็คือเท่ากับ18ส่วน2เนาะเท่ากับตัวที่9นั่นเองนะครับตัวที่9เนาะแล้วก็มาหาครับว่าตัวที่9อยู่ที่ มีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ เนี่ยตัวที่9อยู่นี้ถูกไหมค่าของมันคือ62เนาะเราก็เลยได้ว่ามัธยฐานเนี่ยเท่ากับ62นะครับ มัธยฐานเท่ากับ62เนาะ แล้วก็ เหลือนะครับฐานนิยมถูกไหม ฐานนิยมก็คือตัวที่ซ้ำบ่อยสุดเนาะ แล้วก็มาดูครับว่าตัวไหนซ้ำบ่อยสุด เนี่ย51ซ้ำ2ครั้งถูกไหม61ซ้ำ3ครั้งนะครับ ที่เหลือเราก็ดูครับเราจะเห็นว่ามีตัวไหนซ้ำกันแล้วเนาะ ก็เลยตอบได้เลยครับว่าฐานนิยมเนี่ยก็คือ61นะครับ เพราะว่า61ซ้ำกันบ่อยที่สุดนะครับ เราก็ได้ค่าของฐานนิยมกับมัธยฐานออกมาแล้วครับว่า ฐานนิยมเท่ากับ61เนาะมัธยฐานเท่ากับ62นะครับ ลอกมาเขียนตรงนี้นะครับเพื่อได้เช็คช้อยง่ายๆเนาะ มัธยฐานเท่ากับ62นะครับ ทีนี้เราก็ทำการเช็ค choice นะครับ choice ที่ 1 ข้อมูลชุดนี้ไม่มีฐานนิยมก็ผิดเลยนะครับ เพราะว่าฐานนิยมเท่ากับ 61 เนาะจากที่เราหาไว้นะครับ choice ที่ 2 มัธยฐานมากกว่าฐานนิยมอยู่ 1 นะครับ มัธยฐานเท่ากับ 62 ถูกไหมมากกว่าฐานนิยมก็คือ 61 มากกว่าอยู่ 1 ก็เลยถูกต้องนะครับ เลยตอบ choice ที่ 2 ได้เลยนะครับ ส่วน choice 3 4 5 เนี่ยเราลองเช็คดูนะครับ เราจะพบว่ามันไม่จริงหมดเลยนะครับ ข้อนี้เลยตอบ choice ที่ 2 นะครับ ก็ สรุปนะครับ ข้อนี้สิ่งที่เราต้องรู้อย่างแรกเลยก็คือแผนภาพต้นใบอ่านยังไงนะครับ เราอ่านโดยการ ข้างหน้าหลัก10ข้างหลังหลักหน่วยเนาะไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้ ต้องจำเฉยๆเนาะแล้วก็ฐานนิยมเนี่ย คือข้อมูลตัวที่มีการซ้ำบ่อยที่สุดนะครับ ส่วนมัธยฐานคือข้อมูลตัวที่ n บวก1ส่วนด้วย2นะครับ ย้ำว่าตัวที่เนาะหมายถึงตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งเนาะ ย้ำว่าตำแหน่ง แล้วก็ข้อมูลเนี่ยต้องเรียงจากน้อยไปหามากก่อนเสมอนะครับ ถึงจะนำมาคิดได้เนาะ อย่างข้อนี้เนี่ยที่เราไม่ต้องเอาข้อมูลมานั่งเรียงใหม่เนี่ยเพราะว่า เขาเรียงมาให้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ เราเลยรู้ว่ามัธยฐานเราก็ดูตามตำแหน่งได้เลยนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กด subscribe แล้วให้กินคำหนึ่ง